กลุ่ม Ministry of Love เนี่ยนะครับก็คือ มีหน้าที่ที่จะเข้ามาหลังจากที่เขาได้เรียนรู้แล้วก็ร่วมกลุ่มกันทำงานในเชิงจิตวิทยานะครับไม่ว่าจะเป็นระดับอุดมศึกษาระดับโรงเรียนก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ก็เลยมาขอ พ่อนะครับเพื่อจะหากลุ่มตัวอย่างเพื่อจะทำงานเพื่อให้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการช่วยเหลือเด็กโดยเฉพาะในด้านจิตวิทยา ทางสังคมกรุงเทพเนี่ยนะครับก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาเรื่องงานแนะแนวในหลากหลายรูปแบบ แต่รูปแบบที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับความเชื่อของเราคือพระวรสารเนี่ยนะครับ กลุ่มนี้ตอบโจทย์ แต่แน่นอนนะครับบุคคลในกลุ่มนี้ก็จะมี ความหลากหลายเช่นมาจาก คนพุทธหรือคนนับถือศาสนาอื่นในหลายๆประเภทเข้ามานะครับแต่ทุกคนได้รับการเรียนรู้และฝึกอบรมนะครับในเรื่องของ จิตวิทยานะครับอันนี้เป็นลักษณะพิเศษ จุดมุ่งหมายสำคัญก็คือเพื่อเด็ก โดยเฉพาะเด็กที่มีปัญหาความซับซ้อน ปัจจุบันเนี่ยเรามีปัญหาเชิงจิตวิทยาที่มีความหลากหลายและความซับซ้อนมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในวัยเด็ก เพื่อเขาจะได้รู้จักตนเองและที่สำคัญก็คือรู้จัก ช่วยเหลือเยียวยาตัวเองในเรื่องของจิตใจนะครับเป็นสำคัญนะครับอันนี้ก็คือจุดมุ่งหมายของคอร์สนี้นะครับ
ตอนนี้เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเหมือนจะมีหลายโรงเรียนใช่ไหมคะ อยากทราบว่าใครเป็นคุณครูที่โรงเรียนนี้บ้างคะยกมือให้หน่อยค่ะ ปรบมือ3 ครั้งค่ะ สุดยอด ทีนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนางแบบคนสวยของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะให้
ปัญหาที่สำคัญนะครับที่เราพบกันมาตลอดก็คือปัญหาเรื่องตัวตนนะครับหรือตัวบุคคลนะครับเด็กๆเนี่ยนะครับเริ่มจากประการแรกก็คือเรื่องครอบครัวครอบครัวส่งผลอย่างมากนะครับก็คือครอบครัวที่มีปัญหาเนี่ยจะส่งผลต่อพฤติกรรมของเด็กอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่ทะเลาะกัน พ่อแม่แยกทางกัน พ่อแม่แย่งกัน คำว่าพ่อแม่แย่งกันเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดจาก ความสัมพันธ์แล้วก็ส่งผลต่อข้อกฎหมาย แล้วแยกกันเลี้ยงดูเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากจะ เข้ามาที่โรงเรียนเพื่อนำลูกที่ได้รับสิทธิ์การเลี้ยงดูเนี่ยไปเที่ยวไปชื่นชมบ้างนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูเพราะข้อกฎหมายก็อยากจะใช้พื้นที่ที่เขาจะพบลูกของเขาเนี่ยที่โรงเรียนมันจึงเกิดข้อขัดแย้งเกิดขึ้นและเด็กก็เกิดความขัดแย้งในใจเรื่องที่สองคือลักษณะ ตัวตนของเขา เราเคยได้ยินคำว่าหลากหลายทางเพศ เพศทางเลือกนะครับเด็กเองนะครับถ้าถูกเลี้ยงดูจากครอบครัวมาผิดเพี้ยนเด็กก็อาจจะมีความรู้สึกฝังใจในความผิดเพี้ยนตรงนี้ด้วยจึงส่งผลต่อเรื่องของทางเพศด้วยเช่นกัน ดังนั้นพอเด็กเขาไม่รู้จักตัวเองหรือยังไม่เข้าใจตัวเองเนี่ยนะครับมันก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยเช่นกันเช่นกับครูที่อยู่ในโรงเรียนกับเพื่อนด้วยกันที่สำคัญก็คือกับ สังคมใหญ่ที่เขาอยู่นะครับส่วนที่3ก็คือความเจ็บป่วยทางจิตทุกคนได้รับผลกระทบทั้งสิ้นจากการกระทำนะไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงหรือความไม่เข้าอกเข้าใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยความเจ็บป่วยทางจิตเนี่ยมันซ่อนอยู่มันเป็นปมลึกๆที่อยู่ในตัวเด็ก แล้วมันก็จะ ซับซ้อนมากขึ้นเมื่อเด็กโตขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดว่า มีหน่วยงานหรือมีกลุ่มคนที่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งสำคัญคือรับฟัง ให้คำปรึกษาเด็กเหล่านี้ก็จะได้รับการเยียวยาเบื้องต้นทางจิตใจเป็นการเยียวยาที่ไม่ได้ใช้ยาแต่เป็นการเยียวยาที่ใช้ใจดังนั้นครูก็ต้องมีความเชี่ยวชาญหรือมีความเข้าใจในสภาพเด็กด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเราจึงเลือกครูที่ให้คำปรึกษาเนี่ยมาจากครูที่มีความเชี่ยวชาญ
ฝึกเหมือนคล้ายกับคุณครูฝึกที่ห้องเหมือนกันค่ะ กลายเป็นนั่งสมาธิอะค่ะ
พร้อมไหมเอ่ย
ผ่อนคลายค่ะ เกือบจะหลับแล้วค่ะเมื่อกี้ ถ้าไม่เรียกกลับมาก็คงจะหลับไปแล้ว
สำหรับเราคาทอลิกเนี่ยเราถือว่าเราใช้คำภาวนาวอนขอต่อพระเจ้า แล้วมีอยู่ข้อหนึ่ง พ่อไม่เห็นบทมาก่อนนะครับแต่พ่อก็ร่วมแล้วพ่อก็ได้ยินคุณครูบอกว่าเพื่อเราจะได้เป็นประภาคารส่องแสงส่องสว่าง แน่นอนครับชัดเจนว่าการเป็นประภาคารส่องแสงส่องสว่างเราก็เป็นผู้ที่ส่องแสงสว่างให้กับบรรดาศิษย์ แต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นครับคุณครูเมื่อสักครู่นี้ที่เราใช้ตลับเทียน เราไม่ได้เป็นแสงสว่างนะครับเราไม่ได้เป็นแค่ประภาคาร แต่เราเป็นผู้ปกป้องเปลวไฟในจิตใจของเด็ก และเวลาที่เราอยู่กับเยาวชนเราก็ แน่นอนครับเป็นช่วงเวลาที่เราก็เรียนรู้พวกเขาว่าพวกเขานั้น ดำเนินชีวิตกันอย่างไร เพราะพวกเขาเป็นคนที่พร้อมที่จะมาช่วยเหลืองานของวัด และพวกเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญต่อไปในอนาคตเมื่อเขาเติบโตขึ้น และตรงจุดนี้เองที่พ่อเห็นว่า ถ้าเขาเป็นเยาวชน ที่ดี เขาเป็นเยาวชนที่ได้รับการเตรียมตัวมาอย่างดี ในอนาคตข้างหน้า วัดแห่งนั้น ก็จะมีสัตบุรุษซึ่งอยู่ในวัยผู้ใหญ่ ที่เติบโตมาจากการเป็นเยาวชนที่พร้อมจะช่วยเหลือดูแลกิจการของวัดและที่สำคัญ พวกเขาก็จะมองย้อนกลับมาดูเด็กรุ่นใหม่ที่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อมีเด็กอยู่ตรงหน้าเรามีเด็กอยู่ในมือเราสิ่งหนึ่งที่พ่อมักจะสนใจ ก็ตามที่เราได้เรียนรู้มานั่นก็คือเราดูพฤติกรรมเขา สังเกตพวกเขาเป็นคนๆเราเป็นเพื่อนร่วมทาง แต่เราเป็นเพื่อนร่วมทางที่กล้าที่จะแนะนำที่จะบอก และก็สะท้อนตัวตนพวกเขาอย่างตรงไปตรงมา และเมื่อเราทำหน้าที่ตรงนี้แล้วประจวบเหมาะกับเด็กตัวเด็กเองตัวเยาวชนเองซึ่งเขาพร้อมที่จะให้มีคนคอยชี้นำเขา เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจรับฟังเรา เราในฐานะเป็นผู้ใหญ่ สิ่งที่เราต้องใส่ใจนั่นคือเราต้องใส่ใจแล้วก็มีเวลาให้กับพวกเขา และการที่เรามีเวลาให้กับเขาคลุกคลีกับพวกเขาตรงจุดนี้เองเราจะรู้จักตัวพวกเขาจริงๆไม่ได้รู้จักตัวพวกเขา จากคำบอกเล่าของคนอื่น แต่เราจะทำตัวของเราอย่างไรให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก และพ่อก็แนะนำวิธีการง่ายๆมีเวลาให้กับเขา รับฟังเขา และเมื่อเด็กเขารับรู้ว่าผู้ใหญ่คนนี้มีเวลาให้กับเขาพร้อมที่จะรับฟังเขา เด็กเขาก็จะเปิดใจและก็บอกเล่า สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในชีวิตของเขา และพี่น้องครับ ถ้าสิ่งที่เราได้ให้ออกไปก็คือเวลา การรับฟัง ยังไม่โต้เถียงยังไม่สรุปกันว่าเขาจะเป็นยังไงมีความคิดเห็นอย่างไรเรารับฟังเรามีเวลาให้กับเขา เพราะเชื่อว่าเราจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมา นั่นก็คือหัวใจของบรรดาเด็กๆซึ่งเขาพร้อมที่จะเปิดรับคำแนะนำจากเรา และเราก็จะเอาสั่งสมประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตของเราในช่วงวัยของเรามาแนะนำให้กับเขา โดยที่เราก็ต้องระวังนะครับไม่ใช่เป็นการยัดเยียด เป็นเพียงแต่การนำเสนอ และให้เขาได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่เราได้มอบให้จะ10 20 อย่างเขาอาจจะเลือกบางสิ่งบางอย่างที่มันตรงกับชีวิตของเขาแมทกับชีวิตของเขาและนำไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตของเขาเอง แล้วพ่อเชื่อว่าเพียงแค่นี้ พี่น้องครับเราไม่ได้ดูแค่กายเขาอย่างเดียว ไม่ได้ดูให้เขาเจริญเติบโต ทางด้านร่างกายอย่างเดียวแต่เราสามารถเข้าถึงหัวใจของเขาได้